เมื่อพูดถึงวันคริสต์มาสเราก็ต้องนึกถึงคุณปู่ร่างอวบอ้วนหนวดเฟิ้มท่าทางใจดีที่มาพร้อมชุดสีแดง และถุงใส่ของขวัญใบใหญ่อย่างซานตาคลอสหรือซานต้าใช่ไหมล่ะคะแต่ความจริงแล้วซานตาคลอสคือใคร ทำไมจึงกลายเป็นผู้พิทักษ์ของเหล่าเด็กๆทั่วโลกเรามาทำความรู้จักกับซานต้าให้มากขึ้นกันดีกว่า ซานตาคลอสที่เรารู้จักกันดีนั้นมีที่มาจากเซนต์นิโคลัสสังฆราชแห่งเมืองไมรา ชีวิตวัยเด็กของเซนต์นิโคลัสอาศัยอยู่ทางตอนใต้ของประเทศตุรกีซึ่งเป็นพื้นที่กันดาร และเต็มไปด้วยความยากแค้นเนื่องจากชาวโรมันในแถบนั้นกดขี่ชาวคริสเตียนอย่างหนัก ต่อมาบิดามารดาของเซนต์นิโคลัสเสียชีวิตและได้ทิ้งมรดกไว้ให้เขามากมาย กระทั่งวันหนึ่งเขาเกิดสงสารครอบครัวของเด็กหญิงผู้ยากจน จึงได้ปีนขึ้นไปบนปล่องไฟแล้วหย่อนถุงเงินลงไปซึ่งถุงนั้นก็ร่วงไปในถุงเท้าที่แขวนอยู่ข้างเตาผิงพอดี สมาชิกในบ้านหลังนั้นแปลกใจมากว่าใครคือผู้มีน้ำใจมาช่วยเหลือพวกเขา และเมื่อแอบดูก็พบว่าคือเซนต์นิโคลัสในวัยหนุ่มนั่นเอง ต่อมาเขาได้กลายเป็นนักบวชจนได้รับตำแหน่งสังฆราชแห่งเมืองไมราในที่สุด ท่านได้ทำการเผยแผ่ศาสนาและทำภารกิจอย่างอุทิศตนจนชื่อเสียงเลื่องลือกระทั่งเสียชีวิตในที่สุด วันที่ หก ธันวาคมช่วงปีคศสามร้อยสี่สิบ บรรดาคริสตศาสนิกชนผู้ศรัทธาจึงสร้างโบสถ์เพื่อเก็บรักษาศพของท่านไว้ที่เมืองไมรา แต่แล้วก็เกิดเหตุอัศจรรย์ขึ้นเมื่อมีน้ำมนต์ไหลออกมาจากกระดูกของท่าน แต่ก็เกิดเหตุพลิกผันอีกครั้ง เมื่อชาวเมืองบารีในอิตาลีได้จ้างนักโจรกรรมไปขโมยกระดูกของเซนต์นิโคลัสที่เมืองไมรา มายังเมืองของพวกเขาบ้างเพื่อดึงดูดนักท่องเที่ยวและนักแสวงบุญ ซึ่งกระดูกที่ขโมยมาก็มีปรากฏการณ์มีน้ำมนต์ไหลออกมาเช่นกัน เมื่อเข้าสู่ศตวรรษที่ สิบสอง ประเทศฝรั่งเศสได้กำหนดให้วันที่ หก ธันวาคมของทุกปีเป็นวันเซนต์นิโคลัส และมีประเพณีนำถุงเท้าใส่ขนมและอาหารไปแขวนไว้หน้าบ้านคนยากไร้ตามแบบอย่างที่ท่านได้ทำไว้ ประเพณีแพร่หลายไปทั่วยุโรปอย่างรวดเร็ว ก่อนจะแพร่เข้าสู่อเมริกาและมีการผนวกประเพณีเข้ากับวันคริสต์มาส กลายเป็นการเฉลิมฉลองคริสต์มาสอย่างที่เราคุ้นเคยในปัจจุบัน และก็ด้วยความใจบุญใจดีมีน้ำใจ และอุทิศตนให้ศาสนานี่เองที่ทำให้หลายคนเชิดชูเซนต์นิโคลัสว่าเป็นซานตาคลอสคนแรก เป็นผู้พิทักษ์ของเหล่าเด็กๆทั่วโลกและเมื่อจิตรกรอย่างโทมัส นาสเขียนภาพซานตาคลอสในรูปของชายแก่เจ้าเนื้อสวมเสื้อผ้าและหมวกสีแดง อาศัยอยู่ที่ขั้วโลกเหนือและใช้เลื่อนเรนเดียร์เป็นพาหนะเพื่อนำของขวัญมาให้เด็กๆ ก็ทำให้เราได้ภาพจำของซานตาคลอสมานับแต่นั้น แต่ในวันที่น่ายินดีแบบนี้ก็ยังมีเรื่องเล่าวันคริสต์มาสอื่นๆที่หลายคนอาจไม่รู้มาก่อนด้วยนะคะ เรื่องราวของตำนานเรื่องอื่นๆนั้นถ้ามีโอกาสเราจะนำมาเล่าให้ทุกท่านได้ฟังกันอีกในตอนหน้า ส่วนในวันนี้นั้นเราก็ขอบคุณทุกคนมากที่เข้ามารับชมช่องของเราด้วยนะคะ ขอให้ในวันคริสต์มาสในปีนี้ของทุกคนมีแต่ความสุขกันด้วยนะคะ แล้วอย่าลืม กดติดตามและกดถูกใจเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเรากันด้วยนะคะ